สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวมีเมนูน้ำพริกปลาทูแบบแห้งนะคะทำง่ายมากๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ รสชาติถูกใจแน่นอนนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรานำพริกนะคะพริกขี้หนูพริกจินดาแดงก็ได้นะคะคั่วรวมกับพริกหนุ่มกระเทียมหอมแดงนะคะพอคั่วให้สุกแล้วก็มาโขลกรวมกันนะคะโขลกแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาแบบพอหยาบๆก็พอค่ะ ก็จะประมาณที่เห็นนี่นะคะ เกาหยาบประมาณนี้ ค่ะ แล้วเราก็จะไปแกะเนื้อปลาทูกันค่ะ ปลาทูที่เห็นนี่นะคะ เป็นปลาทูนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาอบนะคะ ใครจะทอดจะย่างก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แนะนำว่าเวลาซื้อปลาทูให้เราเลือกที่แบบมันราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณตัวละ สี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะอร่อยคือแถวนี้นะคะ เท่าที่หาได้นะคะ ถ้าถูกกว่านี้ก็จะเค็มแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ แกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้วก็โขลกรวมกันเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาปรุงรสนะคะ เดี๋ยวจะใส่ต้นหอมผักชีไปเรื่อยลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวสักประมาณครึ่งลูกนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสักสองช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ลองชิมเนื้อปลาทูดูก่อนนะคะ ว่ามันมีรสชาติเค็มขนาดไหนนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตำรวมเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ จะเราจะทำแบบแห้งนะคะ ถ้าใครชอบแบบที่แบบน้ำขลุกขลิกแล้วก็เติมน้ำซุปน้ำต้มสุกก็ได้นะคะ เนี่ยก็จะได้เนื้อปลาทูตำแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ เผื่อจะได้ปรุงเพิ่มนะคะ ค่ะง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้แซ่บจัดจ้านค่ะ และใช้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ